เดี๋ยวเดือนจะพาพี่อาร์ตไปดูนะคะ ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวน่าสลดใจอีกข่าวหนึ่งค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุชุลมุนค่ะ ก็คือมีโศกนาฏกรรมนะคะ ในเทศกาลดนตรี Astro World นะคะ จัดขึ้นที่เมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ คนเยอะมากๆ โอ้โห เยอะกว่างานพัทยา Music Festival ที่ไทยบ้านเราอีกนะคะ น่าจะแบบแออัดกันพอสมควร เขาก็บอกว่าผู้เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะ คาดการณ์แล้วก็มีประมาณมากกว่า 50,000 คนค่ะ จากที่คนเยอะๆนี่แหละ มันก็นำไปสู่ความโกลาหล เกิดทั้งความแออัด แล้วก็ คนเยอะใช่ไหมพี่อาร์ต มันทำให้คนเนี่ยแบบแย่งกัน อยากจะมาอยู่หน้าเวที บางคนก็เหยียบล้มกันก็มีนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 8 รายค่ะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ยอย่างน้อย 17 รายเลย เขาบอกว่าผู้ชมที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็พยายามที่จะขยับเข้ามาด้านหน้า ส่วนคนที่ยืนชมอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็พยายามจะถอยออก เพราะว่าโอ๊ยฉันแออัดเหลือเกิน ไม่อยากจะอยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นความโกลาหล บางรายถึงกับเป็นลม รวมทั้งอากาศเนี่ยก็ถ่ายเทไม่สะดวก ดูจากในภาพก็น่าจะอึดอัดน่าดูเลยนะคะ แล้วก็มีการเบียดแย่งหาพื้นที่ว่างหายใจไม่ออกนะคะ นำไปสู่เหตุสลด แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำยังไงรู้ไหมคะพี่อาร์ต คอนเสิร์ตก็ยังจัดต่อไปค่ะ Travis Scott เนี่ยก็ยังคงจัดแสดงต่อไป รวมถึงทีมงานต่างๆที่ก็ยังต่างพากันเพิกเฉยด้วยนะคะ ก็เข้าใจแหละเนาะพี่อาร์ตว่า ผู้จัดคือคนแสดงคนที่จัดคอนเสิร์ตเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างนอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อาจจะมองไม่เห็นเนื่องจากคนเยอะ ล่าสุดนะคะ บริษัทกฎหมาย Thomas Henry Law ในรัฐเท็กซัสเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าได้ยื่นฟ้องคดีแรกไปแล้วนะคะ โจทก์เนี่ยก็คือเป็นสตรีค่ะ เป็นผู้หญิงวัย 23 ปี เขาได้รับบาดเจ็บขณะไปชมคอนเสิร์ต เขาได้ยื่นฟ้อง Travis Scott นะคะ แรปเปอร์ชาวอเมริกันวัย 30 คนที่เริ่มจัดเทศกาลนี้ขึ้นมา และอีกคนนึงนะคะ ก็ยื่นฟ้องเดรก แรปเปอร์ชาวแคนาดาด้วยวัย 35 ปี ระหว่างที่อยู่บนเวทีเนี่ย ก็คือเดรกกับ Travis Scott เนี่ยเขาก็เพิกเฉยก็ยังจัดคอนเสิร์ตกันต่อไป แล้วก็แม้ว่าจะเห็นผู้คนที่แบบล้มกันหรือว่าแบบแย่งกัน ก็ไม่ได้มีการควบคุมหรือว่าไม่ได้มีการแบบยุติการจัดคอนเสิร์ต แล้วก็ปล่อยให้มีเหตุประทุษร้ายเกิดขึ้นต่อไปค่ะพี่อาร์ต
ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับแล้วก็ข่าวดังมากนะครับว่า
ใช่
Travis Scott เนี่ยจริงๆเป็นแรปเปอร์ที่มีชื่อเสียงดังโด่งดังมากนะครับ
ค่ะ
ออกเรียกว่าใส่แบรนด์เนมยี่ห้ออะไรเนี่ยก็จะมีคนประมูลกันไปแล้วก็ขายต่อที่ราคาแพงมากๆนะครับอย่างล่าสุดก็มีตัว
ใช่
Nike นะครับ Low Dunk ที่เป็น Travis Scott นะครับก็เรียกว่าคนที่สามารถปิดได้ไปแล้วไปขายต่อเนี่ยก็มูลค่าสูงมากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรก็สูงมากนะครับเพราะว่าเขามีแฟนคลับเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เคยแสดงคอนเสิร์ตใน Metaverse ด้วยนะครับน้องเดือนทีเนี้ย
ค่ะ
ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมี2มุมนะครับจริงๆหลังจากเหตุเกิดขึ้นเนี่ย Travis Scott ก็ออกมาใน IG แล้วก็พูดถึงความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดขึ้นนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ มีความคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้นะครับทีนี้พอไปดูในเนื้อข่าวครับน้องเดือนพบว่าจริงๆแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กซะส่วนมากนะครับเรียกว่าเริ่มตั้งแต่อายุ 14นะครับ16ก็มีนะครับแล้วก็20ต้นๆก็มีนะครับก็ทาง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
Travis Scott เองก็แสดงความเสียใจนะครับต่อครอบครัวที่เกิดขึ้นแล้วก็จะอัปเดตให้ฟังแล้วก็ investigate ต่อสำหรับตำรวจเองเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับฟังข่าวเมื่อเช้านี้ก็บอกว่า
ค่ะ
บางคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีส่วนที่เขาไปพบว่ามีเรื่องของการใช้ยาด้วยหรือเปล่านะครับมีการ
อืม อืมค่ะ
พบที่ต้นคอเนี่ยว่ามีรอย inject ของยาอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดข้างในเนี่ยตำรวจก็จะสืบสวนต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยที่มีเหตุการณ์ยื่นฟ้องกันเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
อืม
Travis Scott เนี่ยในปี
ค่ะ
2015 กับ 2017 เนี่ยเคยโดนฟ้องมาแล้วทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเคยแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็เวลาอยู่ในคอนเสิร์ตน้องเดือนเคยไปดูคอนเสิร์ตขนาดใหญ่แบบนี้ไหมครับมันก็จะมี
ไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ
ไม่เท่านี้ใช่ไหม
มากสุดก็พัทยามิวสิกอาจจะยังไม่เยอะเท่านี้เท่าไรค่ะ
ครับคือพี่อะเคยไปใช่ไหมครับในคอนเสิร์ตลักษณะเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่เขาบอกว่ามันกรูกันไปที่หน้าเวทีอะมันจะเหมือนกับเขาก็ตั้งตารอถึงไฮไลต์ของคอนเสิร์ตใช่ไหมครับพอ
<chuckles> อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Travis Scott ออกมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับไฮไลต์แล้วคนก็จะแบบดันกันเข้าไปให้ใกล้เวทีที่สุดเพื่อจะสนุกอยู่ใกล้ชิดกับศิลปินที่เราชอบที่สุดจังหวะแบบเนี้ยครับมันคือการที่อากาศมันจะเริ่มน้อยลงแล้วความที่อากาศอาจจะร้อนหรือว่าเหนื่อยอย่างเงี้ยคนก็จะหายใจยากขึ้นแล้วพอมีการเบียดหรือคนล้มลงไปเนี่ย
อืม ใช่
มันก็อาจจะเกิดการเหยียบกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่บางทีคนที่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตอย่างศิลปินเองเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ภาพที่ออกมาเนี่ย
อืม ใช่
ก็มี footage เยอะเลยว่ามีคนถ่ายคลิปว่ามีคนพยายามที่จะปีนขึ้นไปบอกกับช่างภาพแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีการหยุดแสดงคอนเสิร์ตนะครับจนกระทั่งฝูงชนเนี่ยถ้าเกิดดูอีกคลิปหนึ่งก็จะตะโกนพร้อมกันว่าให้หยุด
อืม ค่ะ
stop the show เขาจะพูดตะโกนออกมาเลยว่า stop the show stop the show นะครับคือบอกว่าหยุดการแสดงได้แล้วนะครับมีคนกำลังจะเสียชีวิต
อื มค่ะ
ก็จนในที่สุดแล้ว Travis Scott ก็หยุดนะครับแล้วก็บอกให้การ์ดลงไปดูแลนะครับก็เรียกว่าก็มี2มุมของเหตุการณ์
อืม ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับนี้บ้านเราก็อาจจะยังไม่คนเยอะขนาดนี้แต่ก็ต้องเป็นข้อคิดนะครับว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับอาจจะมีการ์ดที่ยืนประจำจุดต่างๆเนี่ยคอยดูอย่างใกล้ชิดว่ามีคนล้มหรือยังนะครับมีคนส่งเสียงขอความช่วยเหลือหรือเปล่านะครับคอนเสิร์ตอาจจะต้องมีการ
ใช่
pause ไว้ก่อนนิดหนึ่งนะครับเพื่อช่วยให้คนเนี่ย ไม่ถูกแออัดมากเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่อาจมาปรับใช้เหมือนกันนะครับน้องเดือนครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่พัทยามิวสิกบ้านเราก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะคะอันนั้นก็ มีการยกพวกตีกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เกิดจากความแออัดแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าถ้ามีคอนเสิร์ตก็ต้องมีแบบเรื่องชุลมุนกันขึ้นมาจริงๆพนักงานหรือว่าการ์ดรักษาความปลอดภัยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะที่ทำให้แบบมาช่วยจัดการหรือว่ามีตำรวจมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นตัวที่แบบคนที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้ไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงหรือว่าร้ายแรงตามที่เป็นข่าวโอ้โฮฟังแล้วก็น่าหดหู่เพราะว่าเราก็ไปดูคอนเสิร์ตที่คนที่เราชอบนะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันค่ะ